สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ภาพพระศิลป์ Channel นี่เป็นรายการคุยเฟื่องเรื่องพระกับภาพพระศิลป์ EP ที่ 40 วันนี้ผมอยากจะมานำเสนอพระรูปหล่อองค์นี้นะครับ ครับสำหรับพระรูปหล่อที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับ เรียกว่ารูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนนะครับ พิมพ์หน้าหนู ซึ่งพระองค์นี้นะครับเป็นพระเก๊นะครับ ไม่ใช่พระแท้นะครับ ในวันนี้ก็เช่นเคยนะครับ ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับวิธีการดูพระเก๊ให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ เพื่อที่เพื่อนๆนะครับจะได้รู้ทันพระเก๊นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมต้องบอกเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่ก่อนนะครับว่า รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ ที่สากลนิยมเล่นหากัน แล้วก็ให้การยอมรับว่าทันหลวงพ่อเงินปลุกเสกนะครับ ก็จะมีรูปหล่อหลวงพ่อเงินที่ออกที่วัดบางคลานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ขี้ตาหรือพิมพ์นิยมนะครับ แล้วก็รูปหล่อหลวงพ่อเงินที่ออกที่วัดห้วยเขนนะครับ ซึ่งรูปหล่อหลวงพ่อเงินที่ออกที่วัดห้วยเขนเนี่ยในเรื่องของพิมพ์นะครับ ในปัจจุบันก็ยังไม่เป็นที่ยุตินะครับ ว่ามีกี่พิมพ์ มีพิมพ์อะไรบ้างนะครับ แล้วก็เมื่อเร็วๆนี้เลยนะครับ ก็จะมีรูปหล่อหลวงพ่อเงินที่ออกที่วัดท่ามะไฟนะครับ ซึ่งในอดีตนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินที่ออกที่วัดท่ามะไฟนะครับ ที่เป็นรูปหล่อองค์ขนาดใหญ่หน่อยนะครับ ก็จะไม่เป็นที่นิยมนะครับ แล้วก็คนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมองว่าเป็นพระเก๊นะครับ แต่ว่าพอมีเซียนใหญ่ก็คือคุณโทนบางแคนะครับ เขามาทำคลิปนำเสนอ แล้วก็ มีการ เอาพี่ท่านหนึ่งนะครับ มา บอกเล่าเกี่ยวกับประวัตินะครับ ที่ดูน่าเชื่อถือนะครับทำให้ กระแสของรูปหล่อหลวงพ่อเงินที่ออกที่วัดท่ามะไฟเนี่ย ดีขึ้นนะครับ แล้วก็คนส่วนใหญ่ก็หันมาเล่นนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกวัดหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็มันเป็นแบบนี้นะครับ วงการพระเครื่องก็คือพระบางรุ่นนะครับ ในสมัยก่อนเนี่ยไม่เล่นหากันนะครับ แต่ปัจจุบันก็กลับมาเล่นหานะครับ หรือว่าบางรุ่นปัจจุบันเล่นหา ในสมัยก่อนเล่นหา แต่ปัจจุบันก็ เสื่อมความนิยมไปนะครับ มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่า พระบางทีเนี่ยเราก็เกิดกันไม่ทันนะครับ เราเกิดกันไม่ทันแล้วก็เล่นหากันมาผิดๆถูกๆนะครับ เล่นหากันมาผิดๆถูกๆ ประวัติจริงบ้าง ประวัติไม่จริงบ้างนะครับ ก็เล่นตามๆกันมานะครับ แต่ว่า ในการพิจารณาพระให้ถูกต้องเนี่ย เราต้องพิจารณาที่องค์พระนะครับ ไม่ใช่ไป เชื่อประวัติ เชื่อเรื่องเล่า นะครับ ของที่เล่าสืบๆต่อกันมา ซึ่งเรื่องเล่าหรือประวัติเนี่ยมันเป็นแค่องค์ประกอบอย่างหนึ่งที่เราต้องทำการบ้านคือไปสืบค้นข้อมูลนะครับว่ามันจริงอย่างที่เขาว่าไหมมันมีข้อมูลตรงไหนเกี่ยวเนื่องกันบ้างอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วในการเล่นพระเนี่ยเราจะต้องดูที่ชิ้นงานเป็นหลักนะครับ ชิ้นงานแล้วพระที่ถูกสร้างในอดีตเนี่ยองค์ประกอบของพระองค์นั้นเลยหลักๆเลยจะต้องมีความเก่านะครับ ซึ่ง รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับที่ออกที่วัดบางคลานหรือวัดห้วยเขนก็ดีนะครับ ที่เขาบอกว่าทันหลวงพ่อเงินปลุกเสกซึ่งหลวงพ่อเงินเนี่ยเป็นพระยุค 2,400 กว่านะครับแล้วก็รูปหล่อหลวงพ่อเงินที่ว่ากันเนี่ยก็บอกว่าสร้าง 2,450 กว่านะครับซึ่งพระยุค 2,450 กว่านะครับพอผ่านการเวลามาจนถึงปัจจุบันปีนี้ 2565 เนี่ย เพื่อนๆคิดว่าพระจะต้องมีความเก่าขนาดไหน นะครับ จะต้องมีความเก่าขนาดไหนอันนี้เรายังไม่พูดถึงเรื่องเก่าเก๊หรือเก่าเทียมนะครับ เก่าเก๊เก่าเทียมหรือเก่าแท้อันนี้เรายังไม่พูดถึงเราแค่พูดถึงว่าถ้าหากว่าพระ ที่ถูกสร้างตั้งแต่245กว่า มาถึงปัจจุบันวันนี้เพื่อนๆคิดว่าเก่าแท้มันเป็นแบบไหน พระจะต้องมีความเก่าขนาดไหน นะครับอันนี้จะเป็นหัวใจหลักของคลิปนี้เลยนะครับ เพราะว่า พระองค์นี้นะครับที่ผมนำมาให้เพื่อนๆพิจารณาเนี่ยที่ผมบอกว่าเป็นพระเก๊เนี่ยเพราะว่าพระองค์นี้ขาดความเก่านะครับถ้าหากว่าดูผิวเผินนะครับ เรามาดูกรรมวิธีในการสร้างพระองค์นี้ก่อนนะครับ อย่างที่ผมบอกไปในหลายๆคลิปเลยนะครับคือว่าพระที่มีพิมพ์สองหน้านะครับคือมีพิมพ์ด้านหน้ามีลวดลายแบบนี้นะครับแล้วก็มีพิมพ์ด้านหลัง บริเวณขอบข้างนะครับจะต้องมีรอยประกบให้เห็นนะครับ นี่ องค์นี้ชัดไหม อันนี้ชัดกว่าทุกคลิปเลยนะครับเนี่ยพระมีรอยประกบ นะครับ เนี่ย รอยประกบรอยตะเข็บแบบเนี้ย เพราะว่าพระมีพิมพ์สองหน้า จึงต้องมีรอยประกบ อันนี้ไม่ใช่สาระสำคัญอะไรมากนะครับเพราะว่าพระองค์นี้เป็นพระเก๊เหมือนที่ผมบอกในทุกๆคลิปอะพระเก๊หรือพระแท้ กรรมวิธีในการสร้างมันเหมือนกันแหละ นะครับ ทีนี้ พอมีรอยประกบแล้วเนี่ย ต่อมานะครับเราต้องมาดูก้นนะครับ มีการแต่งตะไบไหม ตะไบห่างด้วยนะครับตะไบหยาบ แต่ก็ยังดูว่าเป็นพระเก๊อยู่ดีนะครับ พิมพ์ล่ะพิมพ์มีความคมชัดมากนะครับเส้นจีวรมีความคมนะครับหูตาจมูกปากติดหมดนะครับ เนี่ยเส้นริ้วจีวรมีความคม เนี่ย ทีนี้ กรรมวิธีในการสร้างก็ถูกตะไบก็สวย นะครับ ดูเก่าหมายถึงรอยตะไบเฉยๆนะ ดูเก่า พิมพ์ก็มีความคมชัด นะครับทีนี้ดูอย่างไงว่าเก๊ เพื่อนๆว่าเนี่ยเนื้ออะไร คือพระองค์เนี้ย ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมยังแยกเนื้อไม่ออกเลยว่าเนื้ออะไรนะครับ แต่ผม รู้สึก ผิวสัมผัสเนี่ยคุ้นมือมากเลยนะครับ คือจะเป็นทองเหลืองก็ไม่ใช่ นะครับเพราะว่า ผิวเนี่ยมันมีความลื่น เวลาสัมผัสเนี่ยแล้วมันลื่นมือทั้งองค์เลย คือทองเหลืองมันจะไม่ลื่น นะครับ คือ พระองค์เนี้ย จะเป็นทองเหลืองก็ไม่ใช่จะเป็นอัลปาก้าก็ไม่ใช่ นะครับ ผิวเนี่ยมันเหมือนมีประหลอดแต่จะบอกว่าเป็นพระเนื้อประหลอดก็ไม่ใช่ มันลื่นๆมัน นะครับ มันเหมือน ผมอธิบายไม่ถูกว่ามันเป็นโลหะอะไรแต่มันคล้ายๆกับ งานเครื่องประดับราคาถูก ที่ ขายอยู่ที่ตลาดจตุจักรครับ พวกจี้พวกสร้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะลื่นๆแบบนั้นเลยเหมือนพวกจี้พวกสร้อยแหวนเหมือนพวกจี้สร้อยแหวนราคาถูก ที่ขายตามตลาด นัดตลาดจตุจักรครับ ลักษณะมันจะเป็นอย่างนั้นเลย นะครับ ซึ่งเพื่อนๆคิดว่าโลหะแบบนี้มันมีไหมในยุค 2450 กว่า ตั้งแต่เล่นพระมาผมก็เพิ่งเคยเจอเนี่ยคือถ้าหากว่าเป็นหลวงพ่อเงินเนื้อเงิน เนื้อทองคำเนื้อทองแดงเนื้อทองเหลืองเนื้ออะไรที่มันเป็นพื้นๆที่มันปรากฏอยู่ในสารบบเนี่ยมันก็ยังพอว่าพอเข้าเขา คุยกันได้บ้างนะครับแต่พอมันเป็นเนื้อแปลกๆแบบเนี้ย มันผิดเกินไปนะครับแล้วนอกจากเนื้อมันแปลกแล้วนะเพื่อนๆลองดูดิ ตรง เนี่ยตะไบ รอยตะไบบ้าง ตรงบ้างริ้วจีวรเนี่ยเพื่อนๆลองดูดิ พระถ้าเป็นพระแท้เนี่ย2 4 5 กว่า เพื่อนๆคิดว่ารอยบ้างมันจะ คม ชัด แล้วก็สีสดแบบนี้ไหม เนี่ยพระมันขาดความเก่านะครับไม่มีความเก่า เลยนะครับไม่มีความเก่าเลยเนี่ยดูก้น รอยตะไบห่างสวยนะครับแต่ว่า ลองดูดีๆดิ ความเก่าขององค์พระไม่มีเหลือเลยนะครับ แต่ถ้าหากใครมองว่าเป็นพระแท้แล้วก็ชอบไม่ว่ากันนะครับไม่ว่ากัน นะครับ แต่ส่วนตัวของผมเนี่ย พระองค์นี้ไม่แท้เลย นะครับเป็นพระเก๊ดูง่ายนะครับ เพราะว่าเนื้อโลหะขาดความเก่าไม่ได้อายุ เลยนะครับไม่ได้อายุแม้ชิ้นงานจะมีความเรียบร้อยนะครับมีความคม นะครับ ซึ่งเนี่ยนะครับก็เป็นหลักในการพิจารณาพระของผมนะครับสำหรับองค์นี้นะครับ ครับสำหรับในวันนี้นะครับผมก็จะขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมก็อยากให้เพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งนะครับเพื่อติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ ในโอกาสหน้านะครับผมก็จะนำพระ ลึกลับพระทราบที่นะครับไม่ทราบที่นะครับพระเก๊พระแท้ หรือวัตถุมงคลต่างๆนะครับมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ ครับสำหรับในวันนี้นะครับผมต้องขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ